สวัสดีครับ วันนี้ ผมมานำเสนอ ตู้ตรวจโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ตรงนี้ประกอบไปด้วย โครงสร้างสแตนเลสนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นเนื้อพลาสติก พี อี ที หรือฟุสเกต นะเป็นพลาสติกกันแสง นะครับ ส่วน ตรงนี้จะเป็นตู้ฟอกอากาศความดันนะฮะ ตรงนี้จะเป็นทั้งชุดเลยนะครับพื้นเราจะเป็น มีล้อล็อกสำหรับเคลื่อนที่ได้ ดึงได้ นะครับ เนี่ยดึงได้นะครับนะนี่คือทางเข้าประตู นะครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลส นะครับ นี่คือเป็นพลาสติก พี อี ที ฟุตเกตนะฮะ ส่วนเช้าปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จะใส่เข้าไป ล็อกประตู นะฮะท่อความดัน ก็จะมาไหลตรงนี้นะฮะ นี่ก็คือเป็นเครื่องห้องเก็บ บรรยากาศหลังจากนั้น การใช้งาน ก็ใช้มือสอดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลส นะฮะส่วนตัวกั้นนี้ก็จะเป็นทำด้วยสแตนเลสหมดนี่คือตู้ ตรวจโรคความดัน นะครับ นะฮะ ปุ๊บวัดไข้ นะแล้วก็ตรวจนะครับ เมื่อตรวจเสร็จ เราก็ออกมานะฮะตรงนี้จะมีที่วาง นะนี่คือตู้ความดันนะฮะ
เรียกตู้ swab ใช่ไหมครับ ก็คือตู้ตรวจเชื้อ ซึ่งข้างในเนี่ยเราจะเซตให้มันเป็นแรงดันบวกประมาณสองเท่า ของความดันบรรยากาศข้างนอก เพราะว่าทำไมต้องต้องเซตให้เป็นแรงดันบวก เพราะว่าเวลาบุคลากรทางการแพทย์เข้าไป จะทำให้ข้างในเป็นแรงดันบวก เมื่ออากาศเต็มมันจะดันออกทุกทิศทาง ผู้ป่วยที่ติดเชื้อมาที่อยู่ด้านนอก สมมุติว่าเขาติดเชื้อมาเชื้อก็ไม่สามารถเข้ามาในห้องได้ เพราะอากาศดันออกทุกทิศทางครับเครื่องเติมอากาศตัวนี้ครับ ก็จะมีชั้นการกรองประมาณอยู่ห้าขั้นตอน ก็กรองถึง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไมครอน เมื่อกรองระบบภายในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะอัดเข้าไปในนี้ ในนี้ก็จะเป็นแรงดันบวก ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะโป่งๆออกมานะครับ มันจะไม่แฟบ พออัดไปเรื่อยๆมันจะโป่งออกมา ในนี้ก็จะมีเรากันด้วย ULPA filter เลยไม่ใช่ HEPA เป็น ULPA ก็คือกรองได้ละเอียดกว่า HEPA เราจะกรองที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไมครอน แล้วในนี้ก็จะมีเซตของ ยู วี ซี เราเป็น chamber ก็ใช้ในการฆ่าเชื้อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีการทดสอบโดยแลบก็คือเราสามารถไปวางเพจด้านในได้เลยว่าเชื้อเราจะไม่ขึ้น ตอนนี้คือวัดแรงดัน ข้างในคือความดันที่เป็นท่อเนี่ยแรงดัน high pressure คือแรงดันสูง แล้วอันนี้คือความดันบรรยากาศ ถ้าข้างนอกมีแรงดันเยอะ มันจะดันเข้ามาในท่อนี้ ทำให้เข็มเนี่ยดันขึ้นไปครับตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วเครื่องจะเริ่มทำงาน เข็มเริ่มกระดิกขึ้นครับ จะขยับขึ้นมา เนี่ยมันจะขึ้นประมาณสองขีดก็คือสองเท่าของปริมาตรของความดันบรรยากาศ ถ้าตามห้องผ่าตัดห้องทั่วไปเขาจะประมาณสองเท่าครึ่ง สองจุดห้า ปาสคาล นี่ของเราสเกลเซตไว้สองเท่า ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณสองขีด เมื่อกี้เราปิดเครื่องเราเซตไว้ที่ศูนย์ อันนี้คือเป็นแรงดันบวกแล้ว ข้างในนี้ประมาณหก พี เอ็ม สองจุดห้า ประมาณหก ตัวด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน จริงๆ อันนี้ถ้าเป็นศูนย์อาจจะต้องคลีนห้องนี้หน่อยฝุ่นยังเยอะอยู่
นี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเท่าเดิมตอนแรกที่เราวัดประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ